Honda City ป้ายแดงมือเดียว อีกมือหนึ่งจับประตูไว้ล้อเล่นจ้า
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับจากเคปรถซิ่งครับ
ขับสองมือ ไม่ใช่รถมือเดียวสองมือขับสองมือ
<laughs> มา
สวัสดีค่ะน้องนัทซึโมโนกาตาริจ้า
วันนี้นะฮะเอา City ตัวท็อปสุดนะครับเอามาให้ชมนะครับรถเจ้าของนะครับก็เป็น
จ้ะ ท็อปสุด ลำดับเดียวเจ้าของเอามาขายเอง
ระดับเดียวนะฮะ ก็คือภาษาชาวบ้านก็คือป้ายแดงมือเดียว
ป้ายแดงมือเดียว
มือเดียวก็คือขับคนเดียวเจ้าของคนเดียว
จ้ะ คนเดียว
ไม่ใช่ว่าขับแค่มือเดียวนะครับนะขับสองมือ
แต่เขาอาจจะมีคนขับอีกคนหนึ่งก็ได้นะเป็นเมียหรือเป็นแม่หรือเป็นพ่อ
เอา จะขับกี่คน จะขับ100 คนก็ช่างนะครับแต่ชื่อเจ้าของเรื่องเนี่ย
โอเค
เป็นคนแรก
คนแรกลำดับเดียว
นะครับเขาเรียกว่ามือสองของแท้
จ้ะ
ส่งตรงจากศูนย์ฮอนด้า
ใช่
สีขาวจั๊วะนะครับตัวท็อปสุดใหม่ๆ
แล้วบอกเลยว่า สวยกริบเลย
ไม่มีหาตำหนิแทบไม่ได้ครับ
หาไม่ได้เลย
นะครับก็คือล้างขายเลยคันนี้นะครับใหม่จัดนะครับเลขไมล์หลักหมื่น
จ้ะ ใช่ นี่ล้างยังจะไม่ใช้ฟองอ่ะ
นะ ทำไมอ่ะ
แค่ฉีดน้ำเฉย
เจ้าของดูแลดีมาก
ดูแลดี
นะครับ <laughs> คือแบบรักเหมือนลูกเลยแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับไม่ไหวแล้วปล่อยดีกว่า
ปล่อยดีกว่าเดี๋ยว
<laughs> นะอ่ะ
งวดหน้าว่ากันใหม่
นะครับเรื่องการซื้อการขายของเจ้าของเก่าไม่ต้องไปรู้กับเขานะครับคือเอามาให้แล้วนะครับใหม่ด้วย
จ้ะ ใช่แต่ไม่ใช่ว่ารถผีรถชนหนักรถพลิกคว่ำ
ไม่ใช่ นะเจ้าของเนี่ยเขาจะมีปัญหาหลายๆอย่างคือ1ครับผ่อนไม่ไหว
ไม่ใช่นะ ใช่
2เปลี่ยนรุ่นรถ
จ้ะ
3นะครับผมนะก็เขาเรียกอะไรคือไม่อยากขับแล้วเบื่อก็เปลี่ยนคันหายจบนะฮะ
เบื่อ จ้ะ
<laughs> นะอ่ะวันนี้มากับรุ่นอะไรครับน้องนัทซึ
Honda City 1.5 SV Plus ตัวท็อปสุดนะคะของรุ่นเลยเกียร์ออโต้ปี
โอ้โห จ้ะ
15.16 จ้า
ปี 15.16 นะครับนะกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
จ้ะ 440,000 บาทเท่านั้น
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทหรือว่าฟรีดาวน์ไปเลย
โอ้โหนะฮะแล้วก็วันนี้ให้ขับฟรีอีก
90 วันจ้ะ
นะครับพร้อมบัตรน้ำมันอีก
5,500 บาท
คันนี้ค้างงวดอยู่เท่าไหร่
ไปผ่อนราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 8,400 บาทตลอดสัญญา
ผ่อน 8,400 ตลอดสัญญา
ป้ายแดงดาวเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้ครับนะ
ผ่อนเท่าไหร่ไม่รู้
จ้ะ
มาหาเราฟรีดาว
นะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิทธิพิเศษครับผม
จ้ะ ยังไง
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
จองกับเราวันนี้
แถม
ออกอะไร อ๋อยังไม่พอไม่จบเลย
<laughs> โอเคอะไร
จองกับเราวันนี้
จ้ะ
ออกกับเราวันนี้แถมทันที
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
โอ้โหนะฮะคือจองกับเราเนี่ยเอามอไซค์ไปขี่ครับไม่ต้องผ่อนนะผ่อนเฉพาะคันขาว มอไซค์นี่
ไม่ต้องผ่อน
เอาไปขับ
บางคนบอกว่าไม่อยากได้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยัดเยียด
ยัดเยียด นะฮะใครไม่ต้องการรถ
<laughs> มันเป็นของแถมมาไปเถอะ
ที่บ้านมีเยอะแล้วมันไม่ต้องการก็เลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้นะฮะเดี๋ยวคุยกับฝ่ายขายเอา
จ้ะ จ้า เดี๋ยวมาคุยกัน
เดี๋ยวให้เขาจัดการให้นะอ่ะ
ได้
มาดูแล้วกันน้องนัทคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะครับสีขาวนะครับจั๊วเลย
จ้ะ ไม่กริบ เป็นขาวมุกไหม
จ้ะมุกไหมมุกดิ
มุก
ขาวมุกขาวมุกนะฮะใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นครับถอดก่อน
ถอดแว่นดีกว่าไม่มีประโยชน์เลยแว่น
นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับด้านหน้าไฟ
ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวมากเลย
สวยเจี๊ยบเลย
สวยกริบเลย
นี่นะครับนี่กระจังหน้าโครเมียมด้วยนะครับ
ใช่
นะถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าโครเมียมทึบๆนะอันนี้มันจะเป็นโครเมียมแท้
เป็นโครเมียม โอเค
เงาตาแตกครับนะ
ไฟตัดหมอกมีให้อยู่แล้ว
โอ้โหนะสเกิร์ต
สเกิร์ต แถมให้รอบคัน
รอบคันนะครับตัวนี้ก็มาจากศูนย์นะ
แม็กติดรถมา
แล้วก็
อันนี้สวยแล้วแพงแพงมากๆ
จ้ะ
ถ้าใช้อันนี้ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบลายนี้เป็นสายซิ่งอยากไปแซะอยากไปซิ่ง
จ้ะ เปลี่ยนได้
ก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิม
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็น T37
ฟรี
RP1 CE8 I30 จ้า
ฟรี ฟรีฟรีจ้าเลือกเอาครับผมนะสำหรับล้อต่างๆครับผมนะ
ไฟเลี้ยวข้างถ้าจะเล็กขนาดนี้ไม่ต้องให้กันนะ
เอาดูนะเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
สวยมาก
เห็นไหมนี่นะครับมันเป็น LED นะครับผมนะแต่ว่าเวลาดูก็ต้องใช้การเพ่งนิดนึง
LED จ้ะ
<laughs> นะแต่ก็คือสว่าง
สว่าง
นะก็คือสว่างครับ
สว่างคาตา
แต่จ๋ามันก็ได้จริงแต่
ไม่ อันนี้มันตอนกลางวัน
<laughs> เล็กเล็กมากเลย
ถ้าเป็นตอนคืนก็จะสว่าง จ้ะ
นะอ่ะดูภายใน
โอเค
เฮ้ยคันนี้เป็นคีย์
เฮ้ยมี คิ้วกันสาดให้ด้วย
คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทไหมนี่เลยใช่ไหม
เป็น push start ค่ะ
นี่เอากุญแจมากุญแจมากุญแจมา
นี่
นี่เดี๋ยวโชว์กุญแจก่อนครับ
เจรีโมท
นะครับรุ่นใหม่นะครับรถยนต์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะ
จ้ะ
จะไม่ค่อยมีรูนะครับแล้วก็กุญแจเล็กนะครับอยู่ด้านในนะครับตรงนี้ก็ปลดสลักออกมานะเอาไว้ขายสำหรับเวลาถ่านหมดนะครับ
จ้ะ
ถ่านหมดแล้วก็ขายตรงนี้ครับนี่นะครับมีรูนะขายได้นะครับแค่เปิดนะเอาแค่เปิดนะแต่ว่าสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าแบตของรีโมทมันหมดนะ
แค่เปิด อ่ะ
อันนี้คือสำรองเผื่อใครไม่รู้นะ
ใช่ ก็พกไปด้วยอ่ะ นะคะ
ไม้เท่าไหร่คันนี้
มา เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 40,000 โลเท่านั้น ซื้อมาจอดหรือว่าอย่างไรทำไมมันไมล์น้อยขนาดนี้
ครับ
ภายในมีหน้าจอให้กล้องทงกล้องถอยมี เดี๋ยว
ครับผม
มีกล้องถอยนะคะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ตัวท็อปสุดเลย สวยมากนะคะ แล้วก็
ครับ
ปุ่ม push start บอกแล้วเนาะ มีปุ่ม ประหยัดพลังงานนะคะกระจก
จ้ะรักโลก
รักโลกปรับกระจกปรับข้าง กระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction
ครับ ครับผม
นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 2 ลูก
โอ้โหแล้วคันนี้บอกเลยว่าเบาะหนัง
เบาะหนังรอบคันจ้ะพี่จ๋า
นะครับ ตัวท็อปต้องเป็นเบาะหนัง
สีดำแบบสวยกริบเลย
ถ้าตัวธรรมดาจะเป็นเบาะผ้านะครับ
โอ้โหสภาพ
แล้วก็ดูพวกตะเข็บประตูต่างๆวันนี้เดิมแน่นอนครับสวยครับบอดี้รถนะ
ดู ถุงเถิงไม่มีแกะ
เฮ้ย 40,000 แกะได้ไง
เดี๋ยวจะบอกว่า
นะ
ยังกะไอ้นี่เลย
ก็ออกมาจากโชว์รูมแบบไหนก็
ยังกับป้ายแดงเลยอะ
เหมือนเดิมแล้วเด๊ะๆเลยนะครับ
สภาพ ดีมากอะ
มีแต่เขาเรียกว่าริ้วรอยนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวขัดส่งขัดสีให้สะอาดแน่นอนครับ
ฝุ่น ฝุ่นฝุ่น จ้ะ
ด้านในนี่เคยดูมาน้องนัท
ไหน
มีที่ชาร์จแบตแล้วก็เขาเพิ่งไปล้างรถมา
ดูดิ ดูความใส่ใจเขาดิ
นะครับเอามาขายแบบนี้เลยนะ
เอารถมาขายแล้วยังล้างรถมาให้เราอีกอะ
นะครับอย่าดูข้างหลัง
ไม่แน่ใจนะว่าเจ้าของคนเก่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แน่ใจแค่ว่าเขาดูแลรถดีมาก
ออกไหมมาโอ้โห
สปอยเลอร์หลังให้
สวยครับนะ
จ้ะ
ฟังก์ชันเยอะตัวนี้
โอ้ กว้างมากเลยภายใน
นี่ครับนี่ครับทุกอย่างเดิมครับ
ตัวเดิมท้ายเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ
ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นครับสวยๆคันนี้นะครับใครได้ไปนี่โชคดีมากครับ
ไม่เคยจมน้ำด้วย
8,400 นะทั้งวัดนะครับ
8,400 ถูกเนาะ
ซิตี้ สีขาว
คุ้มมากใครได้คันนี้ไป
คุ้มดีครับคุ้มดีฮะ
ตั้งแต่ขาย City มาคือคันนี้เนี้ยบสุดตั้งแต่แบบเข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ
โอ้โห
เม็ดอาร์ตเดิมๆเด้อจากโรงงานและประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวทักมา
จ้ะนะครับนี่ นะครับเพจอยู่ครบนะฮะ
แผ่นเพจ จ้ะ
ถ้าไม่อยู่ก็ห้ามซื้อขายนะสำหรับนะครับ Honda หรือว่ารถรุ่นอื่น
รุ่นอื่นก็เหมือนกัน
นะครับต้องมีแผ่นเพจในการตรวจสอบนะครับที่มาที่ไป
อู้ร้อน
เลขคัดทรงคัดซีนะครับ
ตั้งหน่อย
เครื่องนี่ครับบอกเลยว่านิ่งโอ้นะครับก็40,000นะฮะนะครับไม่40,000ไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการใช้งานของเขาเลย
เบรก ABS
ไม่ค่อยซ่อมจุกจิก
ท็อปสุดนะฮะเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมด
เครื่อง4 สูบจ้ะ เดิมหมดเลย
นี่นะน็อตเดิร์ดไม่มีแกะนะ
ไม่มีแกะสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบแผ่นกันความร้อนใหม่เกียมเลย
ครับ นะครับเน้นเดิมครับหน้าสวยเครื่องเดิม
คุ้ม บอกคำเดียวเลยว่าคุ้ม
นะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยงัดนะแม้แต่ตัวเดียว
ไม่เคยขยับ จ้ะ
นะครับมีแค่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่ขยับ
จ้ะ จ้า
<laughs> โอเคฮะมา
Honda City 1.5 SV Plus เกียร์ออโต้ปี 15.16 จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
440,000 บาทเท่านั้น
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทไปเลย
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับให้ขับฟรีอีก
90 วัน
แถมบัตรบัตรอีก
5,500 บาทจ้า
เท่านั้นยังไม่พอนะจองกับเราวันนี้แถมฟรีทันที
มอเตอร์ไซค์1คัน
โอ้โหครับอันนี้
บัตรน้ำมันกับมอเตอร์ไซค์ให้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรับเป็นส่วนลดก็ได้
เดี๋ยวแจ้งกับฝ่ายขายเราเดี๋ยวจัดการให้นะครับเคลียร์ให้ครับผมนะแล้วก็สิทธิพิเศษเลยครับใครจองผ่าน
เคลียร์ให้ หลังจากนั้นก่อนซี่ผ่อนเท่าไหร่เรา
อ้าวผ่อนอะไรลืมรีบ
8,400 บาทตลอดสัญญาจ้า
นึกว่าพอแล้ว
จ้ะ
8,400โอ้ครับนะรีบไปหน่อยครับผ่อน
จ้ะ
8,400ตลอดสัญญานะครับผมแล้วก็ใครจองผ่านออนไลน์วันนี้ก็ค่ะจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้
ฟรี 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 ฟรีจ้าให้ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกล้องเครื่องให้
ก็ฟรี ฟรีเด้อ
ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี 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 ฟรี
ทำสัญญาหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี 1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
แล้วก็จองวันนี้เอาไปเลยทันที
มอเตอร์ไซค์1คัน
ไม่ต้องลุ้นครับโปรนี้
เราไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเอาขึ้น
นะ
อะไร
เดี๋ยวใส่รถกระบะไปส่ง
เดี๋ยวใส่รถเก๋ง
<laughs> ใส่ไปได้ <laughs> เอา
โอเคล้อเล่น
ฝาก FC นะครับ
โอเคฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YouTube TikTok เด้อทาง Facebook นะคะลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์นะคะกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรไม่ว่าจะโทรหาจะเข้มหรือว่าน้องนัดก็ได้นะคะ
ครับผม จ้ะ หรือทีมงานเราได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่สะดวก
ครับ
หรือว่าทาง YouTube นะคะใครที่เห็นก่อนก็รีบจับจองมาเลย อยู่ด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมเอานะคะส่วน FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะคะมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
จ้ะ ครับผม 3,000 บาทจ้า
FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุก กับใต้คอมเมนต์กับเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์กระจาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ FC ไปให้เลย
หนึ่งตัว เอาบ่ล่ะนะครับ
เอาบอ
อยากได้ก็รีบจับจองนะครับอย่ามัวรีรอครับผมปรึกษาทางบ้านให้เรียบร้อยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ ได้เคลียร์กันให้รู้เรื่อง
<laughs> ซิตี้ผ่อน 8,400 ครับแถมฟรีมอเตอร์ไซค์
จ้ะ 1 คัน
เก้า